กระติกปรากฏตัวมีดาราหนุ่มมาส่งแอนนาเผยได้คุยกันแล้ว ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนิดาอย่างกระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์เดินทางมาที่สถาบันนิติเวชวิทยา ก่อนเข้าไปพบกับนางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณของแตงโมภายในห้องรับศพเพื่อหารือเรื่องการรับศพของแตงโม จากนั้นกระติกได้ออกมานั่งรออยู่ที่ด้านนอกก่อนจะเดินทางกลับไปด้วยสีหน้าไม่สู้ดีโดยมีต้นตระการ ขับรถพาเดินทางกลับด้านแอนนาทีวีพูโพสต์อินสตาแกรมระบุได้คุยกับกระติกทั้งหมดแล้วสภาแต่จิตใจย่ำแย่พอสมควรสมบัติอะไรของโมก็คือของโมลูกกระติกไม่ได้รับอะไร เช็ค account ใน IG ไม่มีใคร login สิ่งที่จะทำสุดท้ายคือแต่งหน้าให้เพื่อนจัดงานให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย